สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เข้าสู่จุดช่อง มิกกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียน เช่นเค ย
I'm the leader of the pack.
นะครับทุกคน เราก็จะมาเล่นสงคราม หนึ่งหนึ่ง แต่ผมจะเล่นเป็นแบบ ทีมนะคนผมจะเล่นเป็นสงครามหนึ่งหนึ่งเลยนี่คือเซตที่ผมใช้ รีพอร์ต มาดูกัน นี่ก็จะเป็นสงครามแบบ ไฮไลท์เลยนะ มา สงครามไฮไลท์มันจะเป็นยังไงมาดูกันทุกคน ผมก็สงสัยเหมือนกันคนที่เขาเล่นไฮไลท์กันมัน ยังไง ผมสงสัยมากเลยคนที่เขาเล่นไฮไลท์กันเขาเล่นยังไง นี่คือไฮไลท์เหรอ อืม
ขอไอซ์วอลหน่อย
นี่คือไอซ์ฟอร์ดคน อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีคนพบเหรอคน เบาๆไม่มีรีสอร์ทให้ผมเล่น คนเมื่อกี้หัวแดงเถือกเลย ไม่ตาย เอ้ย
เลยอะไปใส่เลยทำไมเดี๋ยว
เบอร์สามล้มผมเลยไป ไม่ใช่เบอร์เบอร์สามอยู่ตรงนี้ว่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งล้มเมื่อกี้ผมยิงหัวแดงเถือกอะ ทุกคนเดี๋ยวเบอร์สองเขาน่าจะมาช่วย เบอร์สองเขาอยู่ใกล้เรามากเลย ฮะถึงฉลาม ทุกคนเลือดน้อยก่อนก็ได้ ตอนนี้ทุกคนเลือดน้อยก่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
เออ คือตอนนี้ผมต้องการแต้มมากๆ มันอยู่ไหนกันเนี่ย ผมเห็นมันละ เอ๊ะ คนเมื่อกี้ผมพยายามจะยิงหัวเขานะครับ แต่มันยิงไม่โดนนะ แต่เมื่อกี้ก็หัวแดงเถือก น่าจะใกล้จะชนะแล้ว ส่วนใหญ่ก็ซ้อมนี่ก็อัดตัวนะครับ ไม่ค่อยยิงหัวสักเท่าไหร่นะ อัดตัวหมดเลยส่วนใหญ่ก็อัด เดี๋ยวผมลดเสียงเกมลงหน่อยนะ เสียงเกมแล้วเสียงเกมตรงไหนอ่ะคน
ไปแอบตามไอ้โม ไอ้โม
ดูตรงไหนอ่ะ
อื ม
เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งดาว เบอร์หนึ่งจะล้มแล้วเบอร์หนึ่งล้มแตก
เอาขังตัวเองเฉย
ทุกคน เนี่ยคนนี้เขาชื่อ พี เอส เสือ พี เอส เสือใครวะ แคน พี เอส เหรอ แคน พี เอส เปล่าทุกคน ช่วยดูให้หน่อยว่าแคน พี เอส เปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่แคน พี เอส แคน พี เอส อาร์ ยู โอ เค นั่น โผล่มา แคน พี เอส ผมไม่ใช่ นี่ไงคนที่ผมยิงหัวแตก เอ้าโดนแอร์ดรอปทับตาย
ขอบคุณนะ
คนเมื่อกี้มันโดนแอร์ดรอปทับตายอ่ะ แต่เขายิงผมร่วงนะ เฮ้ยทุกคนทีเดียวแปลกๆอ่ะ เออ
ของอยู่นี่
เสือ ซีอะไรเนี่ย แคนอันนี้ แคนใหม่หรือเปล่าทุกคนผมว่าไม่ใช่แคนนะ ผมว่าไม่ใช่แคนอาจจะเป็นชื่อที่เขามาตั้งก็ได้ ผมว่าไม่ใช่แคนอ่ะ อาจจะเป็นชื่อที่เขามาตั้ง แคนอ๋อ โอเคครับเมื่อกี้ก็เพื่อนผม โทรมาเมื่อกี้นะนั่นคือเพื่อนผม ก็คือไอ้จอยกับมิกกี้เมาส์กับเรียน อ๋อมันบอกว่ามันเจอบัคเศษยูนิคอร์นครับทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปสอนในวันในวันเอ่อ วันอังคารหน้าก็แล้วกันนะทุกคนโอเคไหมครับทุกคน
มันให้พาไปก่อน
ผม เดี๋ยวผมสอนในวันอังคารหน้า
ไปดิ
ยิงไก่ ต้องมีต้องมีต้องมียูนิคอร์นยูนิคอร์นที่ตายแล้วกับหน้ากากหยก
โอ้ย ก็แย่จะตายวงทำไม
แล้วเอาหน้ากากหยกอ่ะ ไปใส่ยูนิคอร์นแล้วมันก็จะแล้วยูนิคอร์นอ่ะที่เป็นตัวแต่ไม่มีอานมันก็จะออกมาต้องมีอานด้วยนะทุกคน
ไก่
จำเป็นต้องมีอาน อันนี้คือบอกก่อนนะครับบอกก่อน อัน ฮะ มาที่ตายแล้วเหรอรอบนี้ทุก คน คนหัวโตกันทุกคนอ๋อ รอบนี้ก็ยิงหัวแตกแน่เลยดิทุกคน แต่ส่วนใหญ่น่าจะอัดตัว แต่ผมจะเล่นอัดตัวแล้วผมผมไม่เล่นผมไม่เล่นหัว ผมจะเล่นหัว มันมันจะเป็นไปนั่นแหละให้มันมัน เฮ้ยทุกคน มันยิงผมหัวแตก ผมลืม ซ่อมเกาะเฮ้ย ลืมซ่อมเกาะทุกคน หัวแตกง่ายเกินลืมซ่อมเกาะ เกาะยิงเข้าแปดไม่ตายเลย ใช่ยิงหัวใช่ยิงหัวง่าย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ใช่ยิงหัว ใครใครก็ยิงสไนยิงหัวได้ ดูยิงหัวมาสมาหลายรอบแล้วเนี่ยสไนอ่ะ อันนี้ เอส พี ห้าร้อยนะครับเขาน่าจะไม่ตายภายในทีเดียวอันนี้คือต้องเน้นอัดหัวน่ะ เราต้องเน้นอัดหัวไม่ใช่อัดตัวแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้สักทีเลยที่คน ดูนะ ทุกคนเหมือนว่ามันจะเป็นบังคับเองนะทุกคน โอ้โหทุกคนมันคิดแบบลากหัวขึ้นแล้ว เรามียาแค่เกาะเดียว ตอนนี้เลือดเราเหลือสามร้อยเราจะซ่อมเกาะไว้ก่อน
ไปตรงนั้น
โอเค ไอตัวข้างบนนะทุกคนไอตัวข้างบนไอตัวข้างบน แต่แต่เรามีไอฉลามอยู่นะทุกคนตัวฉลามช่วยได้ ฉลามมันเจ็บมันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแล้วทุกคน มันเจ็บมัน แต่ฉลามน่าจะตึงอยู่ทุกคน ได้ได้เอาที่ยาก่อนนะทุกคน ที่เบอร์สองล้มแล้ว
ช่วยด้วย
ผมว่าน่าจะล้มทั้งตี้เลยนั่นแหละสองตี้ โอ้ยทุกคนรอบนี้ระเบิดน้ำแข็งนับระเบิดน้ำแข็งไม่จำกัดทุกคน ของดีเลยดิ โอ้ยแต่ผมปาเล่นไปแล้วอะ ไอ้บอลไม่จำกัดมันก็ต้องไม่จำกัดเลยเหมือนว่าพวกนี้นะโอ้ โหทุก คนเป็นไรเนี่ยผมชอบของกดปุ่มนี่เลย เพราะว่าผมถนัด Desert มากกว่า ทุกคนอาจจะสงสัยว่า Desert คืออะไรนะครับ Desert Desert นี่ก็คือแบบเป็นปืนเป็นปืนที่เขาใช้ไฮไลท์ แล้วมันพันยาทุกคนมันพันยา ผมต้องช่วยหามันพันยาทุกคน ถ้ามันออกมาแล้วนี่ ทุกคนมันพันยานะครับ นี่คือลูกศร S สอง S นะครับ เออทุกคนแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามเติร์ดกับมิกกี้เมาส์กับโคโฮสแกนด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเขาเนี่ย ไม่ค่อยลงคลิปผู้ติดตามก็ อืมห้าคนนับไปติดตามเขาละ นั่นแหละที่อยากจะบอก
ช่วยด้วย
คือตอนนี้ผมกำลังให้เบอร์หนึ่ง
ขอบคุณนะ
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ ผมว่าเราเราต้องไปแบบเป็นทีม
ไปตรงนั้น
ผมว่าไอ้คนที่มันขับนะ เอาไม่ดาวเฮ้ยอ้าวไม่ดาว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเอา ผมยิงตัวนี้ดาวไปแล้ว คน ผมยิงมันดาวไปแล้ว เมื่อกี้ผมยิงมันดาวไปแล้วคนเอ็
ขอบคุณนะ
เมื่อกี้ผมยิงหัวมันแล้วแล้วก็ดาวไปแล้วแต่มันไม่ยอมดาว ระเบิดละลายไอบอล ลองปาสักนัด ไป โอเคทุกคนเราสามารถทำแบบนี้ได้
ระวังด้วย
แล้วมันก็ปาระเบิดกันได้หมดเลยแหละทุกคน ผมว่าอยู่แบบนี้เราจะรอด เฮ้ยมีคนเสียชีวิตจากการโดน airdrop ครับทุกคน หัวเม็ดหนึ่ง ผมจะแสดงให้ดูว่าหัวแบบ ว่าคนยิงหัว เก่งจังเลยอ่ะ มาเด็กมาหาพี่ โอ้ ชนะแล้ว
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะประมาณแบบ สองตานี่นะ เอาแบบโซโล่หรืออะไรนี้ก็ เอาโซโล่เลยทุกคน สิบหกนาทีต่อ ต่อสู้หลายทีมอ๋อ น่าจะเป็นหลายทีมกระสุนไม่จำกัดเกิดใหม่ไอวอลไม่จำกัดหัดเป็นไลไอพีได้อย่างรวดเร็วอ๋อ ไฮไลท์นะทุกคน น่าจะเกี่ยวกับพวกไฮไลท์ อะไรนะ หรือพวก นี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกซองนะแต่ผมว่าผม ไม่เคย หรือเราจะไปเอาไอวอลไอวอลเราไม่ ไอวอลเราไม่จำกัดอยู่แล้วทุกคน เราจะแค่อันเดียวแล้ว ไอวอลไม่จำกัดไม่ใช่เหรอทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนออกเกมก่อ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 นนะ เป็นค่าไม่ไม่ก็จานนี้แหละมา ผมจะโซโล่เลย ทุกคนรอนานแล้ว นี่คือไอเพนกวิน อ้าวทุกคน อืมสงสัยไม่มีเบอร์สอง นะทุกคนไม่มีเบอร์สอง คนมันผมเลือกแบบโซโล่เลยนะแต่เขาไม่เลือก โซโล่เลยทุกคนเออ คนผมไม่เลือกเลือกแบบโซโล่เลยอะ แล้วทุกคน อ๋อผมลืมไปว่า ตอนระยะนี้มันยิงไม่โดนอ่ะ
ช่วยด้วย
มันทำอะไรกันนะทุกคน นั่นไงทุกคน
ช่วยด้วย
อ้าวทุกคนเบอร์หนึ่งยืนนิ่งอ่ะ
เทสีมาบอย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ผมจะเล่นตามตอนนี้ ไม่รู้
โอ้ย
เราจะป้องทุกอย่างจากเขานะทุกคน อ๋อ แล้วทำไมถึงเขาแตกยากทุกคน
ช่วยด้วย
คือเราเอาไปเลยเอาไปเลย อ๋อ นี่มีกับระเบิด ผมและผมว่า ผมเนี่ยราชากับระเบิด
ขอของหน่อย
อืมบึ้มบึ้ม ล ทุกคนโล่โล่ แตก ผมบอกแล้วผมแหละราชากับระเบิด กับระเบิดมันเล่นง่ายทุกคน แค่เราหลอกล่อศัตรูได้แล้วล่ะ เราต้องมาเราต้องหาวิธีการวางกับระเบิด มานี่สิเจ้าปืน มานี่สิไอ้ปืน มาตรงนี้สิไอ้ปืน มานี่เออ คุณดูเบอร์หนึ่งดีดูเบอร์หนึ่งเขาดูอะไร ผมวางกับระเบิดแต่มันมาสองทางผมน่าจะวางสอง ไอแบบนี้แหละ เอาละคนจังหวะนี้ เฮ้อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ และขอให้สุดสลายไปซะ